สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองน้อง Oulongxan เนาะทุกคน อ่า เดือนแล้วนี่เนาะ พ่อจ้อยเอาหนู เอาหนูมาเลี้ยง ที่ก่อนนั้นเลี้ยงอยู่เวียงเนาะทุกคน เลี้ยงอยู่เวียงอะทีนี้แล้วพออ่า พอแบบสิออกเวียงแล้วก็เลยต้องขนเครื่องขนของหรือว่าขนสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงอะนะมาเลี้ยงอยู่ เฮือน เอาหนูมาเลี้ยงเอาทุกคนมีประมาณแปดตัวนี่แหละ มื้อนี้ฮัน อันแม่ไปเกลือหัวอาหารแล้วแม่บอกอูว่าหนูตาย <laughs> ที่แรกอันอูเป็นคนที่มักกินหนูอะทุกคน มักกินหนู มักกินแบบปิ้งหนูเอ้อหนู แต่พอแบบพ่อเอามาเลี้ยง เอาหนูมาเลี้ยงสิละ อูกลับเป็นคนที่บ่อยากกิน แบบ ประเภทพวกแบบแต่ก่อนมักกินซี้นหมูป่ามักกินกระรอกมักกินปิ้งหนูอันเดะซี้หั้นนะแต่พอแบบพ่อเอาหนูมาเลี้ยงแล้ว เฮ็ดให้อูรู้สึกบ่อยากกิน เห็นหนูอยู่ตลาดเขาเจ้าขายแบบเป็นแห้งหรือว่าเป็นแบบดิบอันเด้อ แต่ก่อนนี่คือแบบยากมักแฮงจะให้แม่ซื้อให้กินตลอด แต่พอเดี๋ยวนี้ก็คือ ไปเห็นก็บ่ซื้อทุกคนบ่กินบ่อยากจักเป็นหยังแล้วพวกนี้ อันนี้เป็นหนูพุกเด้อทุกคนเป็นหนูตัวใหญ่ๆหั้นนะ นี่ ตายหมดเลยสี่ตัวอืมอูสิได้เก็บไปทิ่มกันนี่เก็บไปขุดขุมฝัง นี่เนาะทุกคน ตายสี่ตัว เดี๋ยวเอาไปทิ่มก่อน แม่ แม่ไปสวนเนาะมื้อนี้เนาะที่แรกว่าอู้สิไปนะแม่ว่าอ่ะแม่ไปบึดเดียวมาบ่ต้องให้อู้ไป เพราะว่าคนอยู่สวนเขาก็ไปไปสวนละสิหั้นนะเดี๋ยวอู้สิเอาหนูไปทิ่มก่อน เดี๋ยวนี้ยังอยู่สี่โตเนาะทุกคนที่เลี้ยงไว้นี่ยังสี่โต มันน่าจะมื้อนั้นฝนตกแฮงติบ่แต่ว่ามันหากน่าจะตายเมื่อวานตอนแลงเพราะว่าตอนเช้าก็ยังมาเกลือข้าวก็ยังเห็นมัน นั่นอยู่บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอาไปทิ่มก่อนเนาะทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้อู้เอาโตหนูไปทิ่มแล้วเนาะแล้วก็อัน เอาตัวหนูไปทิ่มละแล้วก็จักหน่อยเดี๋ยวอู้สิไปซื้อกล้องเนาะทุกคนไปซื้อกล้องที่จะมาแพ็คเครื่องส่งไปฝั่งไทยเนาะแล้วก็อ่าสิซื้อกล้องเข้ามาแพ็คเครื่องส่งไปฝั่งไทยหนึ่งเนาะสองแล้วก็คือสิไปอ่า ไปซื้อเครื่องให้แม่เนาะอยู่ตลาดเนาะมื้อนี้เนาะก็คือเครื่องหั้นอู้เครื่องหั้นละแม่นผ้าซิ่นที่อู้เอามาขายนี่แหละเป็นผ้าซิ่นของไตลื้อเนาะทุกคนเป็นไตลื้อของลาวอยู่ทางเหนือเนาะทุกคน อูสั่งผ้าซิ่นนี้มาแต่ทางภาคเหนือของลาวเนาะทุกคน สั่งมาอูขายในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งชุดเนาะทุกคนชุดหนึ่งก็สิมีผ้าซิ่นแล้วก็สิมีแผ่นแพรเนาะมีผ้าซิ่นแล้วก็มีแผ่นแพรเสื้อ ซึ่งผ้าซิ่นที่อู้เอามาขายนะมันก็ราคาบ่บ่แพงปานใดแล้วก็พอแบบทุกคนสามารถซื้อสามารถจับต้องได้ อ่า เพราะว่ามันเป็นผ้าเป็นมันเป็นผ้าฝ้าย มันเป็นผ้าฝ้ายแล้วก็อ่า มันสามารถนุ่งได้สะดวกสบายในทุกๆเทศกาลนะบ่ว่าสิแบบนุ่งไปวัดบ่นุ่งแบบไปงานแต่งก็ได้ หรือว่าสินุ่งแบบว่าเออไปอ่าแบบไปถ่ายรูปอีหยังเก๋ๆจังซี้นะก็ได้หั้นน่ะ ก็คือผ้าฝ้ายนี้มันจะเป็นเอกลักษณ์ของไตลื้อทางลาวโดยเฉพาะเลยที่อูเอามาเนาะกะ ราคาอยู่อ่าสุดละสี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะ ตอนนี้อูก็เอามาอูสั่งมาสิบชุดเนาะทุกคน อูสั่งมาสิบผืนเนาะหรือว่าสิบชุดเนาะ ตอนนี้ประมาณมื้ออื่นเครื่องมาฮอดอูเนาะ แล้วก็อูหั้นสิอ่า เครื่องมาฮอดอูแล้วเดี๋ยวนี้หั้นมีอ่า เอฟ เอ อาร์ เอื้อยๆหรือว่าพระอาจารย์ทางฝั่งไทยเพิ่นสั่งอุดหนุนช่วยเนาะทุกคน ขายได้อยู่สี่ผืนแล้วเนาะทุกคนยังอีกหกผืนเนาะแล้วอูก็เอาลายลงอยู่ไว้เอาลายเครื่องหั้นลงอยู่นำแฟนเพจเนาะทุกคน คันหรือว่าอูก็ทิมอ่าเขาจะเอิ้นว่าอิหยังวะอ่า ไอ ดี ไลน์ ไว้อยู่ในอ่าอยู่ใน อยู่ในอ่า อยู่ใน YouTube ที่อูอ่ะอันขายมื้อนั้นเนาะค่ะถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์มาได้เนาะ อู สองเก้าหนึ่งสองเนาะ โอ ยู สองเก้าหนึ่งสองเนาะ เพราะว่าอูหั้นบ่มีบัญชีไทย อูหั้นบ่มีบัญชีไทย เพราะว่าอูยังบ่ได้ข้ามไปฝั่งไทยเทื่อ แล้วทีนี้อูก็เลยทดลองเอาบัญชีของคนอื่นรับเงินก่อน เพื่อแบบเออเขาเจ้าก็หักค่าธรรมเนียมมาแหละ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังหักเล็กๆน้อยๆก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าอ่าอูหั้นทดลองอยากขายหั้นนะว่าเออการส่งของไปไทยมันสิเป็นจั่งใด มีตั้งแต่ฝั่งไทยส่งของมาลาวเนาะ บัดนี้อูสิส่งของไปไทย ซึ่งอูเคยส่งไปเทื่อหนึ่งเนาะ ส่งของไปไทยตอนนั้นส่งไปให้แบบเพิ่นเป็น เอฟ ซี นี่แหละ เป็นแม่ฮักเนาะ เพิ่นอยากได้กาแฟลาวซี้นะ อูก็ได้ซื้อแล้วอูก็ได้ฝากไปให้เนาะทุกคน กะ แล้วหลังจากนั้นอูก็บ่ได้ฝากเครื่องหยังเลย เพราะว่าตอนนั้นอูบ่ฮู้อูสิเอาสินค้าหยังมาขาย แต่ว่าพออูได้มาสะดุดตากับผ้าซิ่นเนี่ย อูรู้สึกว่าอูมัก อูก็เป็นคนที่มักผ้าซิ่นเป็น เป็นแบบว่า เป็นแบบว่าความมักส่วนตัวอยู่แล้วหั้นนะ เป็นคนที่มักผ้าซิ่นเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็มักแบบการนุ่งซิ่นแบบผ้าซิ่นแบบเป็นลายเอกลักษณ์ของชนเผ่าใดชนเผ่าหนึ่งอะ อูมักอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เราแบบว่ามีความแตกต่างโดดเด่นจากคนอื่น ก็คือแบบลายมันจะบ่คือไผแล้วก็บ่มีไผคือเราซี้หั้นนะ อ่า พวก อ่า พวกผ้าซิ่นลายชนเผ่านี่นะทุกคน แต่ว่าถ้าว่าเป็นผ้าซิ่นของชนเผ่าลาวลุ่ม หรือว่าเป็นผ้าซิ่นผ้าไหมแบบ อ่า ของคนลาวแบบใส่ทั่วไปนี่ก็คือ มันก็อาจจะมีราคาที่แพงราคาที่สูง แต่ว่าอูเลือกผ้าตัวผ้าฝ้ายของอ่าชนเผ่าไตลื้อมานี่ก็คือมันจะเป็นหนึ่งก็คือมันจะมีลายที่เป็นเอกลักษณ์ สองก็คือมันจะมีอ่า อีหยังวะสีที่มีความโดดเด่นแล้วก็มันเป็นผ้าฝ้ายที่แบบว่าเราบ่ต้องนุ่งระมัดระวังอะนะถ้าเป็นผ้าไหมนี่เวลาเรานุ่งนี่เราต้องได้มัดระมัดระวังมันเพื่อแบบว่าให้ผ้ามันแบบว่ายังคงความเดิมอยู่หั้นนะแต่ว่าผ้าฝ้ายนี่ก็คือมันสามารถนุ่งได้แบบสบายแล้วก็บ่ร้อนแล้วก็อ่าราคามันก็เป็นมิตรอีกราคามันก็ถูกอีกอ่าเพิ่นว่าบางคนเพิ่นคอมเมนต์ว่าอ้ายเป็นผู้ชายอ้ายนุ่งผ้าถุงบ่ได้ซี้อ่าเป็นผู้ชายก็ซื้อได้ทุกคนซื้อไปฝากลูกฝากเมียฝากอ้ายฝากน้องเป็นของขวัญก็ได้ก็แบบว่าเอออันนี้เป็นผ้าฝ้ายอ่าผ้าฝ้ายอ่าไตลื้อมาจากประเทศลาวเด้ออันใดอันใดซี้มันก็เป็นเอกลักษณ์ของมันเนาะก็มื้อนี้จะอู้สิออกไปตลาดไปซื้อกล่องมาไว้ใส่เครื่องเนาะแล้วก็มื้ออื่นเครื่องมาอู้ก็สิแพ็กเครื่องแล้วก็สิส่งสิฝากไปให้เนาะทุกคนเนาะอ่าอู้อ่าอาจจะมีของแถมเล็กๆน้อยๆให้เด้อทุกคนนั่นก็คืออ่าอู้จะซื้ออ่าหลายๆตอนนั้นอู้ที่อู้กินจุ่มจีนเนาะทุกคนกินจุ่มจีนจะมันจะเป็นแจ่วหม่าล่าหั้นนะแจ่วหม่าล่าจุ่มจีนหั้นนะมันจะเป็นแบบว่าอ่าแจ่วฮ้อนหม่าล่าที่แบบว่าเราเฮ็ดจุ่มจีนกินหั้นนะอู้จะซื้ออ่าถุงอันนั้นแถมให้อ่าผ้าซิ่นไปนำเนาะทุกคนถุงหนึ่งเนาะเอาไปลองกินเบิ่งเนาะทุกคนว่าจะแซ่บบ่เวลากินเวลาอันได้ผ้าอันเออบ่แม่นเวลาได้ผ้าได้แจ่วหั้นก็ปรุงตามใจมักเลยเนาะใส่เกลือใส่ซีอิ๊วใส่อ่าน้ำตาลใส่ชูรสใส่แป้งนัวอันใดหั้นแหละก็ปรุงตามความมักเลยเนาะแล้วก็เติมน้ำเข้าไปแล้วก็เอาซี้นลงไปเอาตีนไก่ลงไปเอาผักไปแซ่บแรงเนาะทุกคนเดี๋ยวอู้สิแถมไปให้เนาะลองเบิ่งว่าสิพากันมีความมักบ่เพราะว่าอู้ก็อยากขายแล้วก็อยากแบบว่าอ่าอยากอยากอยากแถมหยังให้สักอย่างหั้นนะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิแถมหยังแต่ว่าอ่าตอนอู้ที่เฮ็ดอู้เฮ็ดหม่าล่ากินก็คือมีคนเคยขอถามซื้อเนาะแต่ว่าอู้บ่ได้เอามาขายเนาะแต่ว่าอู้จะเอามาแถมใส่ในซิ่นให้แต่ว่ากำไรที่อู้ขายซิ่นนะทุกคนอู้ก็คิดไล่ต้นทุนคิดไล่อ่าอิหยังหมดเสร็จแล้วแหละแต่ว่ามันก็บ่ได้ได้บ่ได้ได้หลายเนาะทุกคนได้น้อยเดียวแต่ว่าอู้อยากมาทดลองทางขายแล้วก็อาศัยขายหลายๆอาศัยขายหลายๆเอาเอามามามาทบหน่อยเอาสิหั้นนะก็ฝากทุกคนอุดหนุนอู้แหน่เด้อก็หมู่อู้ก็ดีแรงเนาะก็คือตุ๊กตาสาวซำเหนือเนาะก็ขายช่วยอู้เนาะก็ตุ๊กก็ว่าสิหาสินค้ามาขายในแบรนด์ของตัวในเป็นแบบของอ่าของตัวเองอยู่ซึ่งอ่าก็น่าจะเป็นลายผ้าทางซำเหนือเนาะซึ่งลายผ้าทางซำเหนือนี่ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทุกคนจะแบบบ่คือไผแล้วก็บ่มีไผคือแล้วก็ลายผ้าทางซำเหนือจะเป็นลายผ้าที่มีราคาแพงที่สุดเนาะทุกคนแต่ว่าอ่าอู้บอกตุกว่าราคาแพงหลายอันอ้าย เอฟ ซี เพิ่นก็บ่สามารถจับต้องได้ซี้หั้นนะเราก็ต้องหาลายผ้าที่มันมีเอกลักษณ์แต่ว่ามันจะมีราคาหรือว่าต้นทุนที่ต่ำเอามาขายเนาะแล้วก็เฮ็ดเป็นแบรนด์เฮ็ดเป็นสินค้าของตัวเองหรือว่าเฮ็ดเป็นอันใดของตัวเองซี้หั้นนะก็ฝากทุกคนติดตามช่องติดตามน้องตุ๊กสาวซำเหนือได้เด้อว่าอ่าสาวซำเหนือสิเอาอิหยังมาอ่าขายให้อ้ายเอื้อยเอื้อย เอฟ ซี เนาะก็ฝากทุกคนติดตามอุดอุดหนุนได้เด้อซึ่ง อ่าก็ฝากทุกคนติดตามอุดหนุนอู้เด้อก็แบบการขายเครื่องออนไลน์สำหรับอู้นี่การขายภายในประเทศนี่อู้เคยขายแล้วเนาะเคยขายประมาณสองปีปลายพุ่นแหละทุกคนแต่ว่าพออู้มาเริ่มเฮ็ด YouTube แล้วอู้บ่มีเวลาในการขายเนาะอีกอย่างสินค้าที่อู้ขายตอนนั้นมันก็เป็นสินค้ากระแสแล้วก็กระแสมันหมดไปแล้วอู้ก็เลยบ่ได้ขายเนาะแต่ว่าตอนนี้อู้มาตัดสินใจเฮ็ด YouTube แล้วก็เลยบ่ได้ขายแต่ว่าตอนนี้อู้คิดว่าอู้หั้นอยากขายของแล้วก็เลยแบบ ก็เลยสิมาขายเนาะก็เลยแต่ว่าเอาผ้าซิ่นมาขายก่อนแล้วก็สิหาสินค้าอื่นๆที่มันเป็นเอกลักษณ์ของล้องชานนี่แหละมาขายให้แล้วก็อ่าสิว่าจั่งใดวะอ่าตอนนี้อู้เอาบัญชีของคนที่อยู่บ้านนี่รับเงินก่อนเนาะแต่ว่าถ้าขายงวดหน้าอู้อาจจะบ่ได้เอาบัญชีนี้รับแล้วเนาะอู้อาจจะเป็นเอาบัญชีของอ่าตัวโย้ยบันรับแทนเพราะว่าอ่าตอนนี้ตัวโย้ยมื้อเช้ามื้อเช้านี้ตัวโย้ยทักหาว่าตัวโย้ยกำลังจะข้ามไปฝั่งไทยว่าซี้กำลังจะข้ามไปฝั่งไทยอู้แล้วว่าเออคันถ้าข้ามไปฝั่งไทยตัวก็ว่าสิไปเปิดบัญชีธนาคารหั้นนะอู้ว่าคันถ้าเปิดบัญชีธนาคารอู้ขอใช้ก่อนได้บ่อู้ขอเอามาใช้ได้บ่แบบว่าเวลาเขาโอนเวลาอ้าย เอฟ ซี โอนเงินให้น่ะสิโอนเงินให้โต้ยเลยจั่งซี้นะก็เลยสิแบบอู้ก็สิบ่ได้แบบโต้ยก็สิบ่ได้หักค่าธรรมเนียมอู้อู้ก็แบบสิแบบพอแบบเออมีรายได้เพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งซี้หั้นนะโต้ยก็ว่าเออได้บ่เป็นหยังเพราะว่าโต้ยก็ไปเปิดซื่อๆแต่ว่าก็ยังบ่ได้มีเงินเข้าอิหยังดอกแบบว่าไปเปิดซื่อๆหั้นน่ะแต่ว่าถ้าอู้อยากเอาไปใช้หั้นน่ะก็ไปใช้ได้โต้ยว่าซี้ <laughs> อู้ก็สิเอาบัญชีโต้ยรับก่อนหลังจากที่เอาบัญชีโต้ยรับแล้วถ้าอู้ได้ข้ามไปประเทศไทยข้ามไปฝั่งไทยอู้ก็สิเอาบัญชีของไปเปิดบัญชีของตัวเองแล้วก็เอาบัญชีของตัวเองรับเองเนาะส่วนว่าอู้สิข้ามไปไทยนี่บางเทื่ออู้ก็สิเอาผ้าซิ่นไปนำเนาะทุกคนเอาไปแล้วก็สิเอาไปฝั่งไทยนำถ้าว่าผู้ใดแบบขายผู้ใดแบบสิขายให้ผู้ใดแบบอยากได้หั้นน่ะอู้ก็สิเอาไปส่งอยู่พู้นเลยซี้หั้นนะเพื่อแบบว่าเป็นการลดค่าต้นทุนในการขนส่งไปนำซี้หั้นนะก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะแผนคร่าวๆของอู้ก็ขอบใจทุกคนเด้อที่อุดหนุนผ้าซิ่นของอู้ตอนนี้ก็ขายได้สี่ผืนแล้วเนาะยังหกผืนเนาะยังแต่มีแต่ลวดลายงามๆเนาะทุกคนที่อู้เอามาเดี๋ยวประมาณมื้ออื่นตอนสวยเนาะเครื่องมาฮอดแล้วอู้สิเอามาให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็แพ็คเครื่องไปให้เบิ่งพร้อมกันเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจอู้ในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย